ปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้เรา
ช่วงเวลาประมาณตี
ทำงานด้วยความ
4ของวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา
เต็มที่นะครับ
นายกาดก้องรัตนะผู้บัญชาการเรือนจำกลางสงขลาปฏิบัติหน้าที่ประธานเรือนจำและทัณฑสถานเขต 9 พร้อมด้วยนางสุวิสาอังสุภานิชผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการพิเศษเขต 9 นำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษเข้าจู่โจมตรวจค้นเรือนจำและทัณฑสถานตามนโยบายของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ พื้นที่เป้าหมายก่อนฟ้าสางของวันนี้คือเรือนจำจังหวัดสงขลาซึ่งมีกำลังเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งรอสมทบอยู่ด้วยแล้ว
ครั้งนี้สบายใจว่า
ผู้บัญชาการเรือนจำประธานเขต
ชุดที่มาก็มีการตรวจ ATK
9 ถ่ายทอดนโยบายของอธิบดีและแนวปฏิบัติให้กำลังเจ้าหน้าที่ชุดจู่โจมทราบ
เป็นลบ
ก่อนปล่อยขบวนแถวเข้าพื้นที่ชั้นในเพื่อปฏิบัติตามยุทธวิธีราชทัณฑ์ เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ผู้ต้องขังเริ่มทยอยตื่นนอนและปฏิบัติศาสนกิจทางศาสนา เจ้าหน้าที่กระจายกำลังเข้าคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ทั่วบริเวณเรือนจำ ผู้ต้องขังถูกปล่อยออกจากเรือนนอนเพื่อทำการตรวจค้นรายคน และมารวมตัวกันบริเวณลานอเนกประสงค์เพื่อทำการสุ่มตรวจปัสสาวะ กำลังเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งเข้าไปตรวจค้นภายในเรือนนอน โดยมีผู้บัญชาการเรือนจำประธานเขต 9 คอยบัญชาการปฏิบัติการอยู่อย่างใกล้ชิด
ของตุ้มโอ้อันนี้สุดยอดเลยอันนี้สุดยอดเลย อันนี้พันเลย อันนี้พันเลยคนแรก ในคนนี้เลยคนนี้ เนี่ยครับ เราเลยเองเรา ออกพันเลยเราเอง
ต่อมาเป็นการตรวจค้นตู้เก็บสัมภาระผู้ต้องขัง และพื้นที่เสี่ยงตามจุดต่างๆทั่วบริเวณเรือนจำ ก่อนเสร็จสิ้นปฏิบัติการผู้บัญชาการเรือนจำประธานเขต 9 ยังได้ให้โอวาทแก่ผู้ต้องขัง และพบปะพูดคุยสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่
สามอย่างนะครับก็คือหนึ่ง พี่น้องผู้ต้องขังมีระเบียบวินัย สองเจ้าหน้าที่มีระเบียบวินัย นะครับสามความสะอาดเรียบร้อย ไปดูไปนอนก็มีความสะอาด
ผลการจู่โจมตรวจค้นไม่พบสิ่งของต้องห้ามแต่อย่างใด สมศักดิ์ชูช่วยคำทีมข่าวเรือนจำกลางสงขลารายงาน